สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีทั้งพี่ๆท่านเก่าท่านใหม่หรือท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนหนีปัดไปนะครับเพราะวันนี้นะครับ ตามสัญญานะครับ เราหาพระสมเด็จนะครับ รายการสวยๆองค์สวยๆมาแบ่งปันพวกพี่ๆเลยนะครับ อาจจะมี พระสมเด็จจาก EP ที่แล้วมาร่วมแจมนิดนึงนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ เผื่อพี่ๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่ได้รับชมนะครับ จะได้ชมกันไปด้วยเลยนะครับ ครับสนใจนะครับพี่ติดต่อนะครับ เบอร์โทรและ ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับ หรือจะสแกน QR Code นะครับ นี่นะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับ มาเริ่มกันองค์แรกเลยนะครับ รายการแรกเลยนะครับ วิธีการปิดก็คือปิดรายการ 1 2 3 4 5 หรือจะรายการไหนก็ ว่าไปเลยนะครับ ทักมาบอกในไลน์ได้เลยนะครับ ว่าปิดรายการไหนนะครับ นี่นะครับ รายการที่1นะครับ นี่นะครับ อกนูนๆเลยนะพี่ ขอบเส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มนะพี่ดูนะครับปึ๊บนะครับ นี่นะครับ ลงรักมาด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ ดูเส้นฐานนะครับ ชัดมากเลยนะพี่เส้นฐานนะครับปึ๊บนี่นะครับ นี่นะครับ เส้นฐานนะครับ ใบหน้าพระนี่กลมมนเลยนะครับ นี่นะครับ ครับ องค์นี้นะครับ800 บาทนะครับ รายการที่1นะครับ ส่วนรายการที่2นะพี่ นะครับ น่าจะเป็น พิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่ นี่นะครับ ฐานมีอยู่2 4 6นะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ เช่าไปศึกษาได้เลยนะครับ ทางเราพร้อมแบ่งปันให้พวกพี่ๆตลอดนะครับ ครับองค์นี้นะครับ800 บาทนะครับ รายการที่3นะพี่นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับโหดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ พร้อมขึ้นคอเลยนะพี่องค์นี้นะครับ พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ นี่นะครับโหดูด้านหลังนี่เก่ามากเลยนะพี่ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ800 บาทนะครับ ไม่แพงนะพี่ราคานี้ราคาแบ่งปันนะครับ3องค์ 2,000 นะพี่เรามาแบ่งปันพวกพี่ๆที่ชื่นชอบสมเด็จรักพระสมเด็จกันนะครับ ครับ รายการที่4นะครับ นี่นะครับ ดูที่พี่เนี่ยเก่าไม่เก่าเนี่ยครับ นี่นะครับ <coughs> นี่นะครับดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่องค์นี้นะครับ นี่เราจัดมาให้เต็มรับชมกันเยอะๆจุกๆเลยนะพี่ อาจจะเป็นจากพระ EP เก่า EP ที่แล้วนะครับ มาร่วมแจมด้วยนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดพลาดโอกาสไปนะครับ จะได้ ดูกันใหม่นะครับ ครับ800 บาทครับพี่800 บาทนะครับต่อมานะครับรายการที่5นะครับ นี่นะครับ ดูช้าๆเลยนะครับไม่ทันยังไงทักมา ขอรูปทางไลน์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูพื้นนะครับพื้นหลังนะครับด้านขวาพระนะครับจะเหลือพื้นที่มากกว่าด้านซ้ายอีกนะครับดูนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับตรงนี้นะครับด้านพื้นเนี่ยครับ นี่นะครับซุ้มนะครับตรงขึ้นมานะครับตรงขึ้นมานะครับหักนิดนึงนะครับแล้วก็โค้งนี่นะครับ นี่นะครับ หันหลังนะครับ นี่นะครับ800 บาทครับพี่ราคานี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับต่อมานะครับรายการที่6นะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับดูเนื้อหามวลสารนะครับเก่าๆเลยนะพี่ นี่นะครับเม็ดมวลสารนะครับ นี่นะครับ เก่าเดิมๆเลยนะครับ เส้นซุ้มนะครับพี่ดูเส้นซุ้มนะคมมากเลยนะพี่เส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มเส้นฐานนะครับพี่ดูด้านข้างนะครับนี่นะครับนูนขึ้นมาเลยนะครับ ทางพระพักหน้าอกนะครับนี่นะครับนูนมาเลยนะครับ ครับรายการที่6นะครับ800 บาททุกรายการนะครับ800 บาททุกรายการนะครับ3องค์ 2,000 นะพี่3องค์ 2,000 นะครับราคานี้เป็นราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะครับ หากพี่ๆนะครับ สนใจชอบนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ0805122332นะครับเบอร์เดียวกันนะครับพี่หรือจะสแกน QR code นะครับ นี่นะครับ แคปไปเลยได้นะครับ แล้วทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับรองว่าพี่ๆเช่าไปแล้วพระถึงมือพี่ๆทุกท่านแน่นอนนะครับดูรายการที่7เลยนะครับพี่ <coughs> นี่นะครับ เหลี่ยมทองนะครับ สวยจัดเลยครับพี่องค์นี้พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ พร้อมขึ้นคอเลยนะพี่ เก่าๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หาภาพไม่ชัดยังไงทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ครับ ตรงรายการที่7นะครับ ต่อมาครับรายการที่8นะครับพี่ เป็นสมเด็จพระธาตุพนมนะครับ ฝังเม็ดพระธาตุไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เต็มเลยนะครับ นี่นะครับดูนะครับ สมเด็จนี้จัดถือว่าเป็นสุดยอดพระแล้วนะครับพี่เป็นพระจักรพรรดิได้เลยนะครับ นะครับ ครับรายการที่8นะครับพี่รายการนี้นะครับ ครับต่อมานะครับรายการที่9นะครับ โหองค์นี้สวยจัดเลยนะพี่องค์นี้สวยมากครับ ครับดูกันช้าๆเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ ผลึกแคลไซต์เต็มเลยนะพี่นะครับขาวๆเนี่ยครับผลึกแคลไซต์นะครับ นี่นะครับ เส้นซุ้มชัดๆเลยนะพี่ดูด้านนี้นะครับนี่นะครับ ปึ๊บนะครับพี่ดูนะครับ เส้นฐานก็ชัดนะครับ องค์นี้นะครับ หรือดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับหนูเลยนะพี่พอพักหน้าอกนะครับ ตักนะครับฐานอีกนะครับนี่นะครับ ครับ รายการที่9นะครับ ต่อมานะครับรายการที่10นะพี่พิมพ์ปกโพนะครับพี่ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะพี่ หายากมากนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ครับรายการที่10นะครับพี่รายการนี้รายการที่10นะครับ ครับต่อมานะครับรายการที่11นะครับ นี่นะครับ โบดูเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มนะพี่ นี่นะครับดูใบหน้าพระนะครับ กลมลีนะครับ นูนด้วยนะครับดูจากด้านมุมข้างๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูด้านหลังกันนะครับพี่ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ นะครับ ครับ800 บาทครับพี่3 องค์ 2,000 ครับไม่แพงนะพี่รายการราคานี้นะครับ หามาแบ่งปันนะครับพี่ต่อมานะครับรายการที่12นะครับพี่ นี่นะครับ ชัดๆเลยนะครับ ไม่ทันขอทักภาพทางไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็สัญญาแล้วนะครับพี่ว่าจะหาพระสมเด็จสวยๆนะครับมาแบ่งปันพวกพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบ พระสมเด็จรักพระสมเด็จกันนะครับ ผมหามาให้พี่ๆกันแล้วนะครับ เชิญแบ่งปันกันได้เลยนะครับ ครับรายการที่12นะครับ ครับต่อมานะครับรายการที่13นะพี่ นี่ก็ว่าเก่าก็ว่าได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเส้นซุ้มนะพี่ปึ๊บมานี่เลยครับ ดูพื้นที่นะครับพื้นที่ด้านขวาขององค์พระนะครับ ด้านขวาจะเหลือเยอะกว่าด้านซ้ายอีกนะครับนี่นะครับปึ๊บนะครับ นี่นะครับดูด้านหลังกันนะครับ ครับองค์นี้ครับรายการที่13นะพี่800 บาทนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะพี่ แบ่งปันพวกพี่ๆเลยนะครับที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับ นี่เป็นรายการที่14นะครับเป็นสมเด็จสองหน้านะครับ นี่นะครับ มันจะมีการปิดทองไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เก่าไม่เก่าพี่ก็ดูเลยนะครับ เนี่ยนะครับรอยแตกลายงาเต็มตัวองค์พระเลยนะครับสื่อถึงความเก่านะครับ ครับรายการที่14นะครับ ครับหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line 0805122332 นะครับ เบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับหรือจะสแกน QR Code นะครับนี่นะครับ ทางเรานะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ รับรองว่าพี่ทุกท่านนะครับได้พระถึงมือ 100% นะครับ ต่อมานะครับรายการที่15นะครับ เป็นสมเด็จสองหน้าเหมือนกันนะครับแต่องค์นี้รู้สึกเหมือนจะ มีร่องรอยการปิดทองเยอะกว่านะครับ นี่นะครับ รอยแตกลายงานะครับองค์นี้นะครับ เก่าๆเลยนะพี่เก่าๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อหามวลสารเก่าๆเลยนะพี่ นี่นะครับหายากนะพี่นะครับแบบนี้นะครับ ถามว่าหายากแล้วทำไมไม่เก็บไว้ที่ผมเองนะครับเพราะว่าผม อยากแบ่งปันพวกพี่ๆนะครับ ให้ลองนำไป ศึกษาบูชาอะไรก็ว่ากันไปนะครับครับรายการที่15นะครับพี่องค์นี้นะครับ ครับต่อมานะครับเป็นรายการที่16นะครับพี่ นี่นะครับ จะเป็นสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ฐานมี7ชั้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ นี่นะครับ ครับ จะเป็นพระอันนี้น่าเป็นพระ EP ที่แล้วหรือไงนี่แหละครับเผื่อพี่ๆท่านไหนพลาดนะครับไม่ได้ชม EP ที่แล้วแล้วมารับชม EP นี้นะครับ ก็สนใจนะครับก็ จัดไปเลยนะครับอย่ารอช้านะครับช้าหมด อดนะครับ ใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะ ครับรายการที่16นะครับองค์นี้นะครับ ครับต่อมานะครับเป็นรายการที่17นะครับ นี่นะครับ ดูช้าชัดๆกันเลยนะครับ เส้นซุ้มนะพี่นะเส้นซุ้มนะครับ หน้าอกนูนๆเลยนะพี่ทรงกระบอกเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ เส้นฐานนะครับ ชัดนะครับ พื้นนะครับพื้นด้านขวานะครับเหลือมากกว่าด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ ตรงขึ้นมานะครับหักนิดนึงนะครับหักแล้วก็โค้งนะครับเป็นกอไก่เลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> สมเด็จด้านหลังก็ดูเลยนะครับ เก่าๆนะพี่ นี่ครับเม็ดมวลสารนะครับ หากไม่ชัดยังไงขออภัยด้วยนะครับทัก มาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับ ครับรายการที่17นะครับองค์นี้นะครับ ครับรายการที่18นะครับพี่ นี่นะครับองค์นี้ผ่านการลงรักมาเลยนะครับเพื่อรักษาสภาพเนื้อพระนะครับ รักดำนะครับ นี่นะครับ ชมช้าชัดๆกันเลยนะครับ นะครับ อกนูนๆเลยนะพี่อกนูนๆเลยนะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะครับองค์นี้นะครับ สัญญาแล้วนะครับว่าจะแบ่งปันแต่ พระเก่าๆองค์สวยๆนะครับพี่ นำหามาแบ่งพวกพี่ๆแล้วนะครับ ครับอันนี้เป็นรายการที่18นะพี่ ต่อมานะครับเป็นรายการที่19นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกศไชโย7ชั้นนะครับ นี่นะครับมีรอยแตกลายงาด้วยนะครับ นี่นะครับรอยแตกลายงาเต็มเลยนะครับ สื่อถึงความเก่านะครับ เก่ามากเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับชอบนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ใครไวใครได้นะครับพี่นะครับ ครับรายการที่19นะครับองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับพี่รายการที่20เลยนะครับนี่นะครับ เตรียมกรอบสวยๆอีกแล้วนะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เก่าเดิมๆ หายากไม่ยาก พี่ก็ดูกันนะครับ เก่าๆแบบนี้นะครับหายากไม่ยากนะครับ นี่ครับ ครับรายการที่20นะพี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่20นะครับ ครับหากพี่ๆนะครับท่านใดนะครับชอบนะครับสนใจติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line 0805122332นะครับ หรือจะสแกน QR code นะครับพี่แคปเลยนะครับแคปเลยนะครับนี่นะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะ รับรองนะครับพระถึงมือพวกพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ครับเดินทางมาถึง องค์ที่20นะครับเอ้ย21นะครับพี่รายการนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นลักทองนะครับพี่ เอ้ยปิดทองมานะพี่ขออภัยครับ นี่นะครับดูเส้นซุ้มนะครับแจ่มๆลึกๆคมๆเลยนะพี่นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นูนๆเลยนะพี่พักๆนูนๆเลยนะครับ นี่ต้องมองมุมนี้มองมุมนี้นะพี่ นี่นะครับพักๆนูนๆเลยนะพี่ อกนะครับตักนะครับฐานนะครับพี่นี่นะครับ นูนๆเลยนะครับ ครับ800 บาทนะพี่ราคาเดิมครับ3 องค์ 2,000นะครับพี่ราคานี้ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่หวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะครับ ครับต่อมานะครับรายการที่22นะครับ นี่นะครับ เส้นฐานนะพี่เส้นฐานนะครับ ปึ๊บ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 นะครับนี่ครับ โอ้ยมองไม่ มุมกล้องไม่อันนี้เลยนะครับ หากพี่ๆอยากได้รูปภาพชัดๆนะครับทักมาขอทางไลน์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ หากว่าจะหามาได้ เลือดตาแทบกระเด็นเลยนะครับหามาแบ่งปันพวกพี่ๆนะครับ ผมสัญญาแล้วผมต้องทำให้ได้นะครับ ครับ800 บาทนะครับราคานี้นะครับ800 บาทนะครับ ครับต่อมานะครับ นี่นะครับรายการที่23นะครับ เก่ามากเลยนะพี่องค์นี้นะครับเก่าเก่าจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อเม็ดหามวลสารนะครับ โอ้มีกี่ชั้นนะครับ9ชั้นเลยนะพี่นะครับองค์นี้9ชั้นเลยนะครับ เก่าๆเลยนะพี่รู้จักเก่าไม่เก่านะครับดูเลยพี่ นี่นะครับรายการที่23นะครับพี่รายการที่23นะครับ800 บาทนะครับ ครับต่อมาดูรายการสุดท้ายเลยนะพี่รายการที่24นะครับ นี่นะครับ ดูเส้นซุ้มเลยนะครับ เส้นซุ้มนะครับ นะครับ หรือจะมองเอียงด้านข้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพักๆนะครับพี่ พักแปลว่าใบหน้านะครับ นี่นะครับ นูนๆเลยนะพี่นูนๆเลยนะครับ อกนะครับ ฐานตักนะครับนี่นะครับตักนะครับฐานนะครับ อกนูนเลยนะพี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับ จัดไปเลยนะพี่ ใครไวใครได้แล้วกันนะครับ ครับรายการสุดท้ายนะครับพี่รายการที่24นะครับ หากพี่ๆนะครับสนใจนะครับองค์ไหน บอกได้เลยนะครับ ทักมาทางไลน์นะครับว่า ชอบรายการไหน EP ที่เท่าไหร่นะครับ ครับนี่นะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ0805122332นะครับหรือจะสแกน QR code นะครับสแกนได้เลยนะครับพี่ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับรองว่าพระถึงมือพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ครับฝากพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับรักพระสมเด็จกันนะครับ กดติดตามกดไลค์ช่องพระสมเด็จเลื่องชื่อไว้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยนะจะหาพระสมเด็จเก่าๆสวยๆมาแบ่งปันพวกพี่ๆอีก นะครับ เพื่อให้ไม่พลาดการติดต่อนะครับไม่พลาดการรับชมนะครับกดติดตามไปเลยนะครับหรือสั่นกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้เลยนะพี่จะได้ไม่พลาดชมนะครับเผื่อ จะได้หามาเยอะๆแบบนี้อีกนะครับ ครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับขอบคุณนะครับ